ไม่มึงมาพังต่อหรอกได้ฟังได้พังใหม่กันได้ทำอะไรกับทั้งบ้านเลยทั้งหลังเลยคนนะเดี๋ยวได้ทำใหม่กับทั้งหลังเลยแหละโอ้ย ฟูแล้วฟูแล้วแหละมันเริ่มมาบ้านเราแหละแล้ว โอ้ โอ้ยเราแทบจะไม่มีทางสู้เลยแล้วนี่ไงมันเหมือนจะเป็นบั๊กเลยวะบั๊กใต้น้ำด้วยไงนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ไอ้ซอมบี้นี่นะ มาอยู่ก็พังบ้านผมเฉยเลยอ่ะ ควรหนาแล้วคุณ โอ้ย ผู้ช่วยผมก็ไม่ยอมช่วย ความจริงก็ไม่ต้องให้เขาช่วยเราก็ได้นะ คือเขาไม่ช่วยตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะ ก็แกวิ่งหนี ง่ายๆก็วิ่งเนี้ยคือโกยก่อนอ่ะจะสู้จริงๆนะโกยก่อน เอาไปสู้กับซอมบี้แล้วอ่ะไม่บอกผมเลย อยู่ไหนอ่ะ เอาอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาซอมบี้อยู่ไหนอ่ะ เอาซอมบี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงมาผู้ช่วยมาหมาหมู่กันเลย มา มาดิมาดิมาดิง่ายๆอ่ะคิดจะมาสู้กับพวกเราได้ง่ายๆแล้วเราปราบ Enderman กันมานานแล้วนะเฮ้ยมาเจ้า Enderman อื้ออื้อตายตายตาย อื้ออื้อมา นั่นแหละผู้ช่วยนั่นแหละ step ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเราถ้าเราทำงานเป็นทีมก็ได้เหมือนกันนะ พวกเองนะตายกันแล้วซะ อย่ามืดแล้วไม่มืดไม่สนครับคอยฆ่ามันตายก็พอแล้วผู้ช่วยถ้าเราฆ่ามันจะได้กูนะ
Sorry, sorry.
รู้ละได้เวลารวยกันแล้วทุกคนนะได้เวลารวยกันแล้วสินะ Come on เฮ้ยผู้ช่วยเอาธนูยิงว่าเฮ้ยได้นะเนี่ย เอาละผมเอามือตีมาครับตีเปล่าครับหมัดมวยไม่ครับหมัดมวย หมัดมวยกับหมัดมวยมันบั๊กอะไรวะเนี่ย แล้วผู้ช่วยลงไป ถ้ามีไม่ดาบไหมเนี่ยดาบไม้ก็ฆ่ามันได้ครับจริงนะ มา มันตีผมไม่เข้านะ โอ้ my god โอ้ no โอ้มา เอาดาบไม้ตีมันเลยผู้ช่วยเรามีดาบไม้อยู่ ซอมบี้น้ำมันจะแบบเยอะเกินอะเยอะจัดอะเยอะจัดๆเลย แล้วก็ประเด็นก็คือ เหล็กผมอะ เอาแล้วซอมบี้อะ เอาตายเหรอ อ๋อเนี่ยตายยังอะ เอาผู้ช่วยอยู่ไหน เดี๋ยวขอเก็บของนะเก็บของเก็บของเก็บของอุ้ยของเยอะเต็มเลยอะของ เยอะแยะเลยอะ เอาละนี่ของเต็มเลยผู้ช่วยรีบเก็บของ เก็บเก็บเก็บตอนนี้มันอยู่ในขับอ่อนแอ เฮ้ยนี่ดาบแล้ว ดาบเหล็กไหม ถ้าดาบเหล็กผมจะดีใจมากเลยนะ ดาบเหล็กก็กดโอ้ยดีใจ ผมจะไม่ได้เสียดาบเหล็กฟรี ดาบเหล็กฟรี เวลาผู้ช่วยกลับกลับกลับมันคงน่าจะหลาบเอาเรื่องแล้วมั้งมันคงน่าจะหลาบเอาเรื่องแล้วนะ อุ้ยเหล็กอุ้ย ขอแล้วกันไหม อยากได้เหมือนกันนะจริงนะ เออแค่ไม่เจอแมงมุมเลย drop ไหม ไม่ drop โอ้ยยิงก็จริงอ่ะอยากได้นะเนี่ยเอาไว้ตกปลาโอ้ย ดูแต่ตัวขี้งกเหมือนกัน แล้วก็ทำลายบ้านเฉยๆนะ <laughs> ทำลายก็ไป อะไรกันนี่ ผมถึงกับงงเลยว่าซอมบี้แถวนี้มันเป็นอะไรกันหมดนะเนี่ย ทำลายแล้วก็ไปแค่นี้นะ มันทำลายบ้านแล้วก็กลับบ้านไป ทำลายบ้านแล้วก็กลับไปดีกว่ากลัวแล้ว <laughs> แค่นี้นะ โอ้ยผมแล้วนี่เหนื่อยใจจริงๆนะซอมบี้แถวนี้กับคือทุกตัว creeper ก็ด้วยนะ เดี๋ยว creeper ไอตัวนี้นะ มันใจดีเหรอนะถึงมันจะระเบิดบ้านแล้วเป็นรูขนาดนะ เอาละ มันควรจะหลาบแล้วเหมือนไอตัวนู้นนะ ตัวนู้นเราแทบจะไม่ตีมันเลยมันก็แบบไม่หลาบแล้วมั้ง โอ้ยดีนะยังรอดอยู่นะ ช่วยเป็นไงมั้งบ้าน ไม่เหลือเลย และเหล็กผมก็ไม่เหลือเหมือนกันนะง่ายๆอ่ะ เหล็กไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือเลย แต่ก็ลูกก็เป็นถือว่าดีนะเป็นคือสำคัญมากดูดิ คือมันเกือบฆ่าได้แล้วอ่ะถ้าเป็น Enderman ผมฆ่าไปแล้วนะมั้ง คือผมสามารถฆ่า Enderman ได้อะแต่ผมไม่เสียเวลารอมันตายคือตายคือนะผู้ช่วยนอน นอนดีกว่าผมติด bug หลายรอบแล้ว เออรู้เรื่องผมนอนที่เขาเดี๋ยววะ เอ้ยเจ็บแล้วเฮ้ยกูน่ะชอบตื่นมาทำอะไรแบบยกตื่นนั่นแหละ เอ้ยนอน เนี่ยกวนเนี่ยสมได้ผมต้องนอนที่เขานะ ถ้าเราหมาหมูเนี่ยมันก็ตายนะแต่ว่า ก็แลกกับความที่เราตายไปเยอะมาแล้วของก็หายเกลี้ยงเลยเอายังไม่นอนอีกแล้วเนี่ยไม่นอนช้าจริง โอ้ย ช้าอย่างมันจะนานโอ้ยจะช้าอยู่แล้ว โอ้โหคือผมไม่ได้ไปทำรูเลย ความจริงผมก็จะหาแร่ด้วยแหละ แต่แร่ไม่ต้องหาแล้วมั้งคนนะ แร่ไม่ต้องหาแล้วแหละ ดูจะท่าทาง ไม่เหลือ บ้านเราไม่แทบเป็นความเป็นโครงดูบล็อกที่เขาตั้งนี่มันตั้งได้ไม่เหมือนกันแล้วนี่แฟชั่นได้ไงวะแล้วเนี่ย ฮะแฟชั่นเหรอ แล้วหมูอะหมูคือตายแล้วนะเรียบร้อยนะหมู เชือกอ่ะ อย่าบอกว่าเชือกหายใช่ไหมฮะ คือง่ายๆนะ คือการสู้กับซอมบี้ตัวเนี้ยไม่คุ้มเลยนะแทบจะไม่คุ้มเลย ถ้ามันก็ไม่คุ้มถึงเราจะไม่อยากสู้กับเธอมันก็อยากสู้กับเราอะ ดูดิก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ตายกูตายกูเด้อถ้าผมโลภไปผมก็ต้องเสียของเหมือนกันคือเสียทั้งดาบเหล็กสองอันอะแล้วก็โล่หนึ่งอันอะแล้วก็ดาบโคตรเยอะอะ แล้วก็แกะหลายตัวเลยแกะหลายไม่ใช่แกะหมู หลายตัวเลย แต่ก็ ทองนี่หว่ามันมีทองด้วยนะน้องนะ แต่ทองนั่นนะ แต่ว่าทอง ไม่เหลือแล้วนะแทบจะไม่เขาคงเหลือทองเลย โอ้ย นี่มันเสียกับเสียชัดๆเลย เอ๊ะทำ โอ้ย อย่าให้ผมเจอเพชรนะถ้าเพชรผมหายเนี่ย ผมจะฆ่าเป็นล้านรอบอะ <laughs> เนี่ยบ้านเราไม่แก่อยู่นะ ว่า ทำรั้วดีกว่า ทำรั้วดีกว่าเอาไว้ขังมันแล้วกันนะ ทำรั้วไว้ดีกว่าเอาล่ะเราไม่สนนะว่าบล็อกมันจะเกรียน ดูก็น่าจะเอาบล็อกไปวางมันแล้วบล็อกไม่เหลือแล้ว ประตูค้าก็วางสองอันเพื่ออะไรวันนี้ เอาล่ะหวังว่ามันคงไม่มีตัวอะไรมากวนใช่ไหมแต่เวลาเราสร้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเหล็กๆโอ้ยผมแทบจะเลื่อนลงเครื่องขึ้นไม่ได้เลยทุกคน โอ้ย โอเค จะได้ยังไงต่อเนี่ยครับ นี่ไงอ๋อ โอเค โอเคครับครับครับ นี่เอารั้วเยอะๆคนรั้วเยอะๆ เฮ้ยเขาได้แกะมาแล้วเหรอก็ถือว่าเรายังมีรั้วอยู่นี่ ก็ถือว่าเรายังมีโอ้ย เฮ้ยมาตั้งตรงนี้วะเนี่ยเหล็กก็เหล็กเอ้ย ซอมบี้ก็เยอะจริงๆซอมบี้ใต้น้ำ เอาล่ะ เอาล่ะเราสร้างข้างๆไว้แล้วกันนะ ตัวเราสร้างแทน หมูแล้วกันนะไว้อะไรให้หมูแล้วกันนะเพราะหมูเขาก็ตายเรื่อยๆเลย เราแทบจะไม่ทำอะไรเขาเลยแต่เขากลับตายแบบงงเลย หมูแบบตายงงเลยแทบจะไม่ทำอะไรทีอ่ะ อยู่ๆก็ตายอยู่นิ่งๆเนี่ย โอ้ยผู้ช่วยเอาแกะมาตรงนี้เฮ้ยนี่รั้วนะเฮ้ยรั้วอยู่ตรงนี้ นี่เอามันขังตรงนี้มาเร็วผู้ช่วย โอ้ยหนูก็ลืมทำประตูปิดเปิดไว้นี่ก็ ไม่เกินนะ มีเกินด้วยนะคนนะ โอเค โอ้ยช่างมันนะโอ้ยดับประดับเลย ผู้ช่วยก็ลากไปตรงนั้นเลย มาแล้ว สติ๊กอ๋อเดี๋ยวสติ๊กเลย ชื่อโอเคไม่เอาเก็บไปแล้วเนี่ย ไปเอาผมช่วย ไปดิ ไป ต้องให้ดูเรื่องหน่อยไหมนะ ลากกันมา ดูแกดิแต่มันจะไม่เจ็บใจ โอ้ยมาเอาไปเข้าไป เจ้าเข้าไป ดูท่าไหมไม่เอาเข้าไป อ๋อปิดเลย โอเคเรามีแกะแล้วนะ โอ้ยเจ็บ เฮ้ยมีตัวนี้นี่หว่าช่วยเก็บ เอาเชือกตรงนี้ไหมเหรอเก็บเอาเก็บอะไรของมันไหม นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่เก็บก่อน มันจะนั่น มาตรงนี้ โอ้เหล็กนะคนนะถ้ามันเหล็กเนี่ยเมื่อขออภัยด้วยนะคนนะเอาไปตีแกะทำไมวะนะ มาเดี๋ยวเดินเร็วเดี๋ยวมันก็เชือกหลุดหรอก เฮ้ยอย่าไกลเกิน เดี๋ยวแกะไม่เจียมใจ ไว้เฮ้ยอย่ามองเราทำไมเห็นชุดเกราะผมไหมชุดเกราะรวยนะ แกว่าไม่ว่าทำอะไรของมัน มาแล้วผู้ช่วย ความจริงมันลากมาสองตัวเลยนะแต่ผู้ช่วยกลับลากแค่ตัวเดียว มา เร็วๆผู้ช่วยตีมันด้วย เอ้ย ไป แกเปิดประตูไม่ปิด โอเคเราเลี้ยงแกะแล้วนะสองตัวถือว่า ตัวแทนหมูแล้วนะเอาเราเมื่อขอจบคลิปไปนั้นครับวันนี้เราก็มีแกะอยู่สองตัวแล้วก็ยังโห ดูสิแกะ ดูแกะดูว่า EP ไม่น่ารอด EP ต่อไปนะ เอาเราเมื่อจบคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมนะก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย